เอาละครับขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์ PIPAT61 ด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Toilet Tower Defense เช่นเคยนะครับ ในการอัปเดตใหม่นะครับ เป็น episode ที่ 72 part 2มาแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวละครใหม่นะครับ นั่นคือ Astro Upgrade Titan Camera Man นะครับ นี่ก็คือตัวใหม่นะครับ แล้วก็มีทาง Toilet ใหม่มา 2 ตัวนะครับ ก็คือฝ่ายศัตรูก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเอาเจ้าตัวนี้ไปลองดูนะครับว่ามันจะโหดหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ทำการลองเล่นเลยนะครับ ซึ่งได้มานานแล้วจริงๆอ่ะมีอยู่ในดีนานแล้วนะครับ แต่ยังไม่เคยได้ลองเล่นเลยนะครับ ใครที่อยากได้ตัวนี้นะครับ มีขายอยู่ในร้านนะครับ ในราคาไม่แพงมากก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้นะครับ โอเค ไปลงด่านอะไรดี ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเริ่มเบื่ออีทแลนด์แล้ว <laughs> Eggland นะครับ เริ่มเบื่อ Eggland แล้วเราไปลงด่านอะไรดี ขอเดินดูนะ นี่ไหม Toilet City อันนี้ลงยากไหมอ่ะ ลองลงวันนี้แล้วกันว่ามันจะโหดไหมนะครับ แต่เราจะลงระดับ Nightmare นะครับ เพื่อให้สมกับตัวที่มาใหม่หน่อยนะครับ let's go โอเค มาแล้วนะครับ มาถึงก็เลือกด่านเป็น Nightmare นะครับ แล้วก็ทำการกด skip ไปเลยนะครับ อ่ะ เริ่มยัง มันเริ่มยัง อ่ะ เริ่มแล้วนะครับ โอเค ทำการวางเจ้าคิวปิดไปข้างหน้านะครับ รอบนี้ผมเอาตัว damage ต้นมาด้วยนะครับ เพื่อที่จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ เพื่อจะได้เล่นได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับระหว่างนี้นะครับ ผมก็จะเริ่มทำฟาร์มเงินเลยนะครับ เอาวางไว้ตั้งไว้ไหนดีอะตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่เลยนี่เลยข้างหน้า อันนี้นี่นี่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองเงินก่อนเจ้า Skibidi เดินไปเดินไปมอบตัว โอเคครับ วางได้หนึ่งตัวครับ แล้วจังหวะนี้ผมก็จะต้องรอเงินนะครับ น่าจะถึงประมาณสัก wave 5 wave 6ถึงจะวางตัวฟาร์มเงินได้ 3 ตัวนะครับ แล้วก็นะครับใครที่ซื้อสินค้ามาจากทางหน้าเว็บนะครับ ก็อย่าลืมไปรับของทางด้านในเพจด้วยนะครับเพราะสินค้าส่วนใหญ่เราจะส่งกับมือลูกค้าโดยตรงครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ ก็โอเค ลงเพิ่มครับ น่าจะไหวมั้ง ผมน่าจะปล่อยได้อยู่มั้ง น่าจะปล่อยได้ประมาณสัก wave 10หรือเปล่า โอเค ยังไหวอยู่นะครับ อัปเกรดให้เจ้าตัวบิดหน่อยนะครับ สักหนึ่งขั้น ตัวละหนึ่งขั้น อ่ะ เอาไป ตัวละหนึ่งขั้น คือเป็นตัวที่ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวในร้านผมจะมีตัวนี้ขายด้วยนะครับ ตัวละ5 บาท ตัวละ 5 บาทพอนะครับ เพื่อน้องๆจะได้ช้อปปิ้งอย่างง่ายนะครับ ก็ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาโฟกัสอะไรวะ โฟกัสเงินกันต่อ โฟกัส โอเค เราก็มาโฟกัสเงินกันต่อนะครับ โดยการอัพไปตัวละขั้นนะครับ อ่ะ เรียบร้อย อันนี้ถึงไหมเออ ถึง แปลว่าตายไหม จิ้ว ยิง เรียบร้อย โอเคทำดี ระหว่างนี้เราก็ฟาร์มเงินยาวๆนะครับ อันนี้ไม่น่าลงยากเท่าไหร่มั้งผมว่ามันแค่อยากทดสอบตัวไง ผมก็ว่าอยากรู้ว่ามันจะโหดหรือเปล่านะครับ เจ้า Astro Upgrade Titan Camera นะครับแมน ก็เรามาดูกันนะครับ เห็นว่ามันสามารถ slow ได้ แล้วก็มีทางด้านของ skill charge ยิง รู้สึกว่าจะยิงเป็น3ฮิตด้วยนะครับ ก็ถือว่าแรงใช้ได้ โอเคครับ หลุดมาตรงนี้หน่อย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราอัปเกรดไปเลยก็ได้ครับ นี่ แล้วตอนนี้นะครับ ผมเอาเจ้าตัว buff ตีเร็วมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการอัพ buff ตีเร็วไปด้วย จะได้ให้เจ้าคิวปิดมันตีได้ทันนะครับ เดี๋ยวอัพเจ้าทุกนี้ไปก่อน มันจะได้ไม่หลุดไงใช่ไหมฮึบช่วยตีช่วยตี ตีเร็วเพิ่ม อ่ะ ยิง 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 โอเคครับ ไปอัพตังต่อ จังหวะนี้ฮึบ อัพ1ขั้น อัพ2ขั้น อัพ3ขั้น โอเคครับ ปล่อยทิ้งไว้ก่อนจังหวะนี้นะครับ คิวปิดนี่มันเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีมากเลยนะ ผมก็แนะนำนะครับ ใครที่มีงบน้อยๆก็ไปลองซื้อช็อปกันได้นะครับ ตัวแค่ 5 บาท มีน้องเริ่มมาซื้อแล้ว ก็น้องคือที่อยากเอามาขายตัวนี้อยากมาขายก็คือ มันมีน้องเข้ามาถามครับว่าพี่มีตัวแนะนำสำหรับเริ่มต้นที่ไม่เกิน 10 บาทไหมไม่เกิน 10 บาทไหมก็แนะนำตัวนี้เลยครับ สามารถเข้ามาซื้อกันได้ ตอนนี้อัปเกรดเพิ่มได้นะครับ อัพไป อัพไป โอเค ทุกตัวนอนหมดแล้ว ฝันดีนะ เจ้าซันต้า ไว้เจอกันพรุ่งนี้ <laughs> ผมว่าผมจะต้องอัปเกรด อ่ะ อีกขั้น โอเคครับ แม็กเรียบร้อย อ่ะ ลองวางได้แล้วครับ วางไว้ตรงนี้เลยนะครับ มาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ รอบนี้ผมเอาตัวกันหลับมาด้วยนะครับ แต่ผมอัพตัวกันหลับก่อนดีกว่า เดี๋ยวก่อนจิ้มไม่ไหวนะครับ ตอนนี้รู้สึกว้าวุ่นมาก อ่ะ อัปเกรดเจ้า Astro ไปอีกรอบครับ แล้วก็ยังไม่มี slow อ่ะ ขั้น 3 ครับ ขั้น 3 นะครับ damage ขึ้นมาเป็น 2,500 แล้วก็ระยะ 45 cooldown 0.2 แล้วก็ยังไม่ slow นะครับ แต่มีระยะระเบิดนะครับ ตอนนี้จะเริ่มตีเป็น 2 ฮิตแล้วนะครับสำหรับเจ้า Astro ในเวล 3 นะครับ อ่ะ ช่วยกันยิง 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 รอดไหมรอดไหม ผมว่าอยู่นะ เพราะตัว Astro นี่คือแบบถือว่ามันเป็นตัวละครหนึ่งที่เป็นตัว beta นะครับสำหรับช่วงนี้ โอเคครับ อัพไปอีกขั้นก็จะเป็นขั้น 3 เหมือนเดิมนะครับ อัพขั้น 3 ไป 2 ตัวกัน ตอนนี้ยังเดินตามทางมาเรื่อยๆครับพึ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 บยังไม่มีตัวไหนหลุดไปนะครับ เพราะผมอัพตัวคิวปิดทิ้งท้ายไปตัวหนึ่งนะครับ น่าจะไม่มีตัวไหนรอดนะครับ เพราะเจ้าคิวปิดนี่คือถือว่ามันยิงแรงมากเลยนะ เป็นตัวหนึ่งละครตัวที่ยิงแรงนะครับ ตอนนี้ผมวางตัวในพื้นแค่ 5 ตัวนะครับ แต่มาถึง wave 30 แล้วยังไม่มีตัวหลุดไปไหนเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวอะไรที่แบบสุดยอดมากอ่ะโอเคครับ เราสามารถอัพได้อีกขั้นนะครับ เป็นขั้น 4 นะครับ อ่ะ อัพขึ้นมาปึ๊บ ตอนนี้ damage นะครับ ขึ้นมาเป็น 5,300 นะครับ แล้วก็ระยะวงโห50 เลยอ๋อโหว่าฟางมากนะครับ เป็นระยะที่ฟางมาก แล้วก็มี cooldown 0.2 นะครับ เอาอัพได้แล้วนี่นะครับ นั้นอัพไปเลยนะครับ อีก10,000นะครับ ขั้น5คือ damage ขึ้นมาเป็นนะครับ 7,800 แล้วก็ระยะวง 55 แล้วก็ cooldown 0.2 นะครับ แล้วก็explosion หายไป 5 นะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะตี 3 ฮิตแล้วนะครับ ก็แนะนำให้เท่าตัวละครพวกนี้แนะนำให้เอากันหลับมาด้วยครับ ไม่งั้นถ้าไม่เอากันหลับมาใช่ไหมรับรองเล่นยาก ผมว่าเล่นยากแน่นอน ตอนนี้มันมีการหลับไงเห็นปะก็ตัวกันหลับก็มีขายนะครับ ขายอยู่ในร้านก็สามารถเข้าไปซื้อได้นะครับ เจ้า Speaker Ripper Dome นะครับ ก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้ อ่ะ อัพขั้นเป็นขั้น 6 ครับฮึบ โอเค ตอนนี้ max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ damage อยู่ที่ 11,400 นะครับ แล้วก็ระยะวง โอ้โห วงโคตรฟ้างบอกเลยนะครับบวก15 แล้วก็ cooldown 0.2 แล้วก็มี slow นะครับ แล้วก็มีการระเบิดอีก 20 นะครับ ระยะวงของการระเบิด 20 ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ให้ดูการ slow ครับ ตอนนี้แบบไม่มีใครสามารถเดินไปไหนได้เลยครับ พอโดน slow แบบหนักมาก แทบจะไม่ได้เดินเลยครับ เห็นปะไม่มีตัวไหนได้เดินเลยครับ คือเป็นตัว slow ที่ดีมากนะครับสำหรับตอนนี้ ทั้งแรงทั้ง slow ทั้ง damage แบบครอบคลุมนะครับโอ้เยอะแล้วนะ ผมจะไม่กดหยุดสคริปต์นะครับ อยากดูประสิทธิภาพไง ก็คือผมจะไม่กดหยุดสคริปต์นะครับ เพราะผมอยากเห็นประสิทธิภาพของแต่ละตัวนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้ไหวไหม ในการที่เราจะลงแบบสุดรู้สึกว่าเยอะมากนะครับ ตอนนี้แห่กระบวนกันมาแบบโอ้โห เต็มไปหมด รู้สึกว่านี่ตัวใหม่ใช่ไหมเออเนี่ยตัวใหม่นะครับ มีตัวใหม่มาด้วยของฝ่ายตัวโกงนะครับ ไม่ต้องกลัว ถ้าเราหลับเรามี Ripper Dome อ่ะเพิ่มมา 2 ตัวดีกว่า ช่วยกันแก้หลับนะครับ โอเค อัปเกรดตันอีกตัวแล้วครับนายจะหนีรอดไปไหนได้ ไม่มีทางหนีรอดจากเจ้า Astro อัปเกรด Cameraman ไปได้ครับ นี่บอกได้เลยแบบว่าตึงคาราเบลโอ้แรงมาก แรงมากดูจี้ดิ โอ้ ตาย <laughs> สำหรับเจ้าด่านนี้นะครับ จะมีแค่ 50 wave ก็น่าจะผ่านชิว คือที่รู้สึกว่าเหมือนเขาหลุดมาเยอะนะครับ เพราะตัวละครเขาตีแค่ตัวเดียวไง มันเลยต้องมานั่งตีตัวท้ายแถมด่านนี้นะครับเจ้า toilet ที่ปล่อยออกมานะครับ มันมีจำนวนเยอะมากนะครับจำนวนเยอะจริง ๆ เห็นไหม เห็นที่เดินกันไหมเดินโยเยียโยเยียกันเต็มไปหมดเลยนะครับ ต้องบอกว่า toilet ด่านนี้คือแบบออกมาเยอะมาก ก็แนะนำให้เอากันหลับมาด้วย <laughs> ถ้าเอาไม่เอากันหลับมานะตายแน่นะครับตัวดูตอนนี้กันหลับแบบวิ่งวิ่งชุลมุนมากครับกันหลับวิ่งไปมาวิ่งไปมาเพราะมีตัวละครหลับตลอดเวลาครับตอนนี้อ่ะหลับอีกหลับอ่ะช่วยใช้ <laughs> หลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นเฮ้ย ไหวไหมอะ ไหวปะ ไหวปะ เฮ้ยเฮ้ยยังไหวอุ้ยตัวกิดมาเมื่อกี้ไม่ได้แล้วเราต้องลงอีกตัวหนึ่งนะครับไปช่วยกัน ผมต้องลงหลาย ๆ ตัวแล้วผมรู้สึกว่าถ้าผมไม่ลงหลายตัวนะไม่ไหวแน่นอนครับ ตอนนี้wave 50แล้วเรียบร้อยครับ ขายตัวทิ้งได้เลยนะครับ อ่ะขายตัวแล้วมาอัปเกรดได้เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้บอสออกมาแล้วนะครับ บอสตอนนี้เลือด2ล้าน5นะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ slow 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 อุ้ย slow อุ้ยเลือดไหลเป็นน้ำบอสอยู่ไหน นี่บอสอยู่นี่ครับ บอสเป็น หน้าตาซุ่มๆใช่ไหมนี่ตัวขาว ตอนนี้บอสกำลังโดนยิงครับโอ้โหโอ้ดูเลือด ดูเลือดหาย หายเป็นน้ำครับ เรียบร้อย บอสตุยที่เหลือก็น่าจะชิว ยืนเก๊กเท่กลางดงเจ้าแอตโต้ดีกว่า นี่เป็นไง เท่จัดนะครับ จบ 18 นาที ถือว่าเร็วไหมนะครับ ลองคอมเมนต์กันมาดู ไม่เคยลงด่าน Toilet City นะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้เงินอุ้ยก็ได้เยอะนะ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Astro นะครับ ในวันนี้นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะผมแนะนำนะสำหรับเจ้า Astro เลยนะ ควรเอาตัวที่ตี full ไปด้วยครับเพราะหลักๆเขาของเขาคือการตีตัวที่เลือดหนา เขาจะเก็บไว้ slow เอามาใช้แทนพวก green ที่ damage ต่ำๆใน wave ท้ายๆได้นะครับ ซึ่ง green มันจะได้แค่ช่วง wave ต้นใช่ไหมแต่ถ้าเอา Astro ไปมันจะได้ช่วงปลายด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาซื้อร้านพิพัฒน์ช็อปนะครับ ก็ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ บริการร้านพิพัฒน์ช็อปนะครับ บริการขาย gem ในแมพ Toilet Defense แล้วก็ตัวละครต่างๆนะครับ แล้วก็บริการชานมนะครับ บริการ Roblox เกมพาสนะครับ ก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อสินค้าได้นะครับ โอเคครับ ก็ขอตาลัวตัวลาไปก่อนนะครับ See you again next time ไว้เจอเวลาถัดไปครับ บ๊ายบายครับใครมีข้อเสนออะไรที่อยากให้ทำเกี่ยวกับคลิปก็คอมเมนต์มาได้นะครับ โอเคครับ บ๊ายบายจุ๊ม